สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการแกะกล่องซิมเทพ Infinity นะครับเน็ตไม่อั้นโทรฟรีทุกเครือข่ายเป็นซิมรายปีนะครับจาก Happy Dtac นะครับ มันจะได้ความเร็วประมาณ4เมกนะครับไม่จำกัดจำนวนนะครับไม่ต้องเติมเงินตลอด1ปีด้วยนะครับ เนี่ยครับเน็ตไม่อั้น4เมกครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับใช้ได้นาน12ปีใช้ได้นาน12เดือนครับผม รับสิทธิ์เล่นเน็ตไม่อั้นความเร็ว4เมกโทรฟรีทุกเครือข่าย15นาทีด้วยนะครับ ถ้าโทรเกินก็นาทีละ99สตางค์ครับลงทะเบียนตัวเองได้ง่ายที่ dtac.co.th นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองลงทะเบียนกันครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ใช้ซิมของ TrueMove มาตลอดนะครับมันก็แรงดีนะครับเป็นซิมเทพของ TrueMove นะครับปีหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับคือเราซื้อจ่ายประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะครับเราก็จะได้ซิมมา1อันครับแล้วก็เอามาใช้1ปีเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลยครับก็ถือว่าใช้งานได้ยาวๆครับแต่เราต้องเสียก่อนประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับผม นะครับเรามาลองเริ่มลงทะเบียนกันนะครับก็เข้าไปที่ dtac.co.th นะครับ แล้วก็ /s นะครับผมแล้วก็ /sim นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะมาเจอหน้าจอประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สแกนบาร์โค้ดหน้าซองของซิมเติมเงินนะครับซึ่งมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ที่หน้าซิมของซองเติมเงินของเรานะครับซองซิมของเรานะครับ เราก็กดสแกนไปเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าลิงก์สแกนนะครับใช้สำหรับเบราว์เซอร์บนมือถือทั้ง Safari และ Google Chrome ใช้มือถือสแกนก็ได้นะครับ เริ่มสแกนเลยครับ จากนั้นนะครับมันก็จะถามเราก็อนุญาตให้กล้องทำงานทีนี้นะครับระบบกล้องของมันก็จะตรวจจับหน้าซองนะครับเราก็ให้เอาซองซิมของเรานะครับมาสแกนตรงนี้นะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบความถูกต้องครับผมแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ เมื่อกดถัดไปแล้วนะครับเขาก็จะถามเอกสารยืนยันตัวตนนะครับซึ่งมันก็จะมีบัตรประชาชนหนังสือเดินทางบัตรต่างด้าวใบอนุญาตทำงานถนัดอันไหนก็ใช้อันนั้นเลยครับ ทีนี้ก็ให้เราถ่ายภาพบัตรประชาชนของเรานะครับโดยเอาบัตรประชาชนวางไว้ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอไม่มีแสงสะท้อนแล้วก็ถ่ายไปนะครับ จากนั้นนะครับเมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบรูปบัตรประชาชนก็จะออกมาแนวประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆครับผมทีนี้แหละครับเขาจะให้เราถ่ายภาพหน้าตรงนะครับโดยไม่สวมหมวก ถอดแว่นตาออกด้วยนะครับและห้ามใส่ผ้าปิดปากครับ แล้วก็ถ่ายไปปกติของเราเนี่ยแหละครับ มันถ่ายง่ายนะครับมันไม่ใช่ถ่ายยากเหมือนสแกนตัวตนของแอปเป๋าตังนะครับอันนี้ก็ถ่ายแบบธรรมดา พอถ่ายเสร็จแล้วนะครับก็มาถึงเกือบขั้นตอนสุดท้ายครับก็ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อและนามสกุลเข้าไปนะครับในส่วนของหน้านี้นะครับ และเมื่อเกือบจะถึงสุดท้ายข้อกำหนดเรื่องเงื่อนไขก็อ่านดูครับถ้าอ่านเข้าใจแล้วก็ติ๊กที่ฉันยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็รอครับสักครู่ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียนซิมด้วยตัวเองครับนี่ครับการลงทะเบียนซิมสำเร็จครับอันนี้ก็คือเราก็พร้อมใช้ซิมที่เราซื้อมาใหม่ได้เลยนะครับ กดตกลงเลยครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นซิม Dtac ที่เราทำการลงทะเบียนด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถอดออกมาเลยครับแล้วแต่ว่าเครื่องของใครจะใช้รุ่นไหนนะครับก็เสียบเข้าไปเลยครับ ทีนี้นะครับผม ทำการเปิดเครื่องดูนะครับ รอสักครู่ครับเนี่ยเปิดเครื่องมาก็เรียบร้อยแล้วครับ มันก็ขึ้นเป็น 4G นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูกันแล้วนะครับ ลองดูข้อความครับมันก็มีข้อความอันหนึงเป็นข้อความของ Sunday นะครับคือลงทะเบียนรับฟรีประกันสุขภาพน่าจะ30วันนะครับแต่ต้องลงทะเบียนภายใน24ชั่วโมงครับ แล้วก็มีนะครับข้อความบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ การใช้บริการของ Dtac เติมเงินครับผม เราก็มาลองดูกันนะครับ เขาบอกว่าซิมนี้นะครับเริ่มใช้เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ความเร็วสูงสุด4เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด24ชั่วโมงโทรสูงสุดครั้งละประมาณ15นาทีนะครับส่วนเกินหรือโทรนานกว่านั้นก็เราก็ต้องจ่ายเองนะครับที่99สตางค์ต่อนาทีนะครับ แล้วใช้ได้นาน12เดือนครับ ลองเช็คดูดอกจัน101ดอกจัน1สี่เหลี่ยมครับ อันนี้ผมจะลองเช็คดูนะครับว่ามันได้จริงๆหรือเปล่าครับ รอสักครู่ครับเนี่ยครับเวลากดเช็คมันก็จะมี นี่ครับ คุณมีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเร็วไม่อั้น4เมกบวกโทรฟรีทุกเครือข่ายนาน365วัน ใช้ได้ถึงก็เวลาที่ผมสมัครก็คือผมสมัครวันที่17กรกฎาคม64นะครับ มันก็น่าจะประมาณเนี่ย10 17 18นะผมจำไม่ได้มันก็ได้ประมาณ1ปีพอดีครับ365วันครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับอันนี้ลองมาเปิด YouTube ดูครับ 720p 50 frame rate ครับ โดยเลื่อนดูนะครับ ความเร็วก็ได้อยู่นะครับผมว่าก็ไม่ได้ช้านะครับก็เร็วอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาลองดูที่ความละเอียด 1080p ดูบ้างนะครับว่ามันจะเร็วหรือเปล่าครับ อันนี้ผมตั้งที่ความละเอียด 1080p นะครับ ลองเลื่อนดูครับ ก็รอนิดหน่อยครับผมแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เนี่ย ความละเอียด 1080p เลยนะครับ โอเคเลยนะครับ สำหรับใครอยากได้ก็ลองไปดูนะครับถือว่าคุ้มเลยนะครับจ่ายครั้งเดียว1,000 กว่าบาทใช้ได้1ปีอินเทอร์เน็ตก็ไม่อั้นครับโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด24ชั่วโมงอีกครับ